โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับสามคู่มาจาก สาม รายการเลยครับไปที่เวลา ห้าทุ่มสิบนาทีซาอุดิโปรลีกนัดรองสุดท้ายนะครับอัลนาเซอร์อันดับ สี่ จะเปิดบ้านเจอกับอัลคาลิดอันดับ สิบอัลนาเซอร์ หกสิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออัลตาวอนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมาเซโลโบรโซวิชโอตาวิโอมีซาดิโอมาเน่กองหน้าเป็นจอห์นดูรานนะครับเจอกับอัลคาลิดสามสิบเจ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอัลรูบ้ามา สองหนึ่ง นะครับคอนสแตนตินอสฟอร์ตูนิสตัวทีมกรีซนะครับก็นัดที่แล้วยิง สอง ลูกมีโทมัสเมิร์คครับตัวรุกชาวออสเตรียกองหน้าเป็นอับดุลซาเลมนะครับเจอกันนัดแรกอัลนาเซอร์บุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมอัลนาเซอร์เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับจริงๆอัลนาเซอร์ฤดูกาลนี้ถือว่าล้มเหลวนะครับไม่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์ครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องอนาคตของโรนัลโดด้วยแต่ว่าเกมนี้เป็นการเล่นในบ้านนัดสุดท้ายนะครับเราต้องพยายามรักขึ้นไปถึงอันดับสามนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจอัลนาเซอร์นะครับพี่เห็นว่าน่าจะยิงขาดถึงสองลูกเชียร์อัลนาเซอร์ได้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับไปดูฟุตบอลเนเธอร์แลนด์เพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับดอเดชอันดับ ห้า จากเอสเตดีบีซีจะเปิดบ้านเจอกับวิลเลียมทเวอันดับ สิบหก จากเอเดดีบีซีนะครับดอเดชรอบที่แล้วชนะเดอะกราฟชับมา สองศูนย์ นะครับตัวหลักก็กาเบรียลปาลาติตัวอิตาลีแล้วก็มีโจชัวพีมาดาตัวสหรัฐนะครับกองหน้าเป็นเควินฮีนครับเจอกับวิลเลียมทเวก็ได้บายมารอบรองชนะเลิศเลยนะครับก็มีบอริสลัมเบิร์ตนิกดูคูแมนกองหน้าคียานเรเซ่นะครับเจอกันหนล่าสุดคือฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าเจอกันในเอสเต้เนี่ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านดอเดชบ้านวิลเลียมทเววิลเลียมทเวชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองเสมอไหนเสมอกันที่ยังชอบไปที่วิลเลียมทเวครับมองว่าเกรดบอลยังดูเหลื่อมกว่าแม้ว่าจะมาเยือนก็ตามนะครับแต่ว่าไม่เสมอก็ชนะครับเชียร์วิลเลียมทเวนะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงครับไปดูเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นรอบชิงชนะเลิศก็เล่นระบบเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับเม็ตซ์อันดับสามจากลีกเดอร์สจะเปิดบ้านเจอกับแรงส์อันดับสิบหกจากลีกเอิงนะครับ เม็ตซ์เนี่ยรอบรองชนะเลิศเอาชนะดันเคิร์กมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับตัวหลักๆก็กัวเจียฮีนนะครับอามาดูดิยาโลกองหน้าเป็นทีเดียนซาบาลีครับเจอกับแรงก็เอาง่ายๆมารอในรอบชิงเลยนะครับนัดล่าสุดคือนัดปิดฤดูกาลครับบุกแพ้ลิวมา หนึ่งสอง นะครับก็มี สอง ตัวญี่ปุ่นนะครับเซเกเนะฮิโรกิเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ตัวรุกอย่างจุนยะอีโตะแล้วก็มีอามาดูโกเน่กองหน้าเป็นเทอซันชีบัตชูนะครับหัวหอกชาวสหรัฐเจอหนล่าสุดคือฤดูกาลที่แล้วในลีกเอิงนะครับก็เสมอ หนึ่งสอง บ้านเม็ดแล้วก็บ้านแรงแรงเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองแรงยังเหลื่อมนิดๆนะครับแม้แต่ว่าเม็ดก็เป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นไปจากลีกเอิงไปลีกเดินนะครับแล้วก็ต้องการจะ comeback กลับมาเกมแบบนี้เล่นในบ้านเม็ดก่อนด้วยครับพี่เห็นมองว่าสู้ได้ครับวัดใจเม็ดในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป สาม คู่นะครับชอบไปที่อัลนาเซอร์วิลเลียมทเวและเม็ดขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย